หลังจากพอมีการเสนอชื่อกันเสร็จเรียบร้อยประชาชนก็เลยมีความกังวลเล็กน้อยกับนโยบายนี้เพราะว่าเฝ้ารอนะคะ
ครับ
โดยชาวสงขลาค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือกังวลนะคะกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต กลัวว่ามันจะสะดุดค่ะเพราะว่าคาดหวังให้รัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยมาสานต่อนโยบายนี้เผยว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยสามารถช่วยเยียวยาแล้วก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่ด้วยค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะว่าเมื่อเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเปลี่ยนนโยบายแล้วนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ขณะที่บางกลุ่มก็เชื่อว่าอาจจะถูกยกเลิกแต่ก็ยังคาดหวังลึกๆค่ะว่าให้รัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยสานต่อเนื่องจากประชาชนหลายล้านคนลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะนำเงินเนี่ยมาใช้แบ่งเบาภาระในครอบครัวค่ะผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่นะคะสอบถามความคิดเห็นประชาชนจังหวัดสงขลาที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าอาจจะต้องทำใจเพราะเชื่อว่าโครงการดิจิทัลเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ในเมื่อลงทะเบียนไปแล้วก็ยังคาดหวังลึกๆว่านายกคนต่อไปหรือรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยจะเห็นใจประชาชนแล้วก็สานต่อให้สำเร็จประชาชนที่ต้องการจะได้นำเงินมาใช้จ่ายจุนเจือครอบครัวเนื่องจากช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ดีข้าวของราคาแพงรายได้ลดลงขณะที่รายจ่ายเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าได้เงิน 10,000 บาทนะคะจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและกระตุ้นเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์ของนโยบายได้ค่ะ
ถามว่ากลัวไหมก็ทุกคนก็กลัวเนาะกลัวจะไม่ได้แต่ว่าถ้าว่าเขามีโครงการหรือว่ามีการสานต่อก็น่าจะให้ทำโครงการนี้ต่อไป เพราะทุกคนมีความหวังตรงนี้มากเลยค่ะ คนทั้งประเทศก็ลงกันเยอะเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็คาดหวังไว้ว่าจะได้พอจะได้มาแบ่งเบาภาระหน้าที่แล้วก็ ได้มีเงินใช้จ่ายไปบ้างในบางส่วน
ก็คาดหวังมากเลยค่ะเพราะว่ามันเงินเยอะอยู่เหมือนกันตั้ง10,000ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเริ่มต้นคิดก็น่าจะกระทบอยู่ไม่น้อยแต่ว่าอยากจะให้โครงการนี้กลับมาค่ะเพราะว่าเงินเยอะอยู่เหมือนกัน ก็อยากให้สานต่อเหมือนพี่ว่าค่ะอยากให้สานต่ออยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่า เงินก็เยอะอยู่น่าจะช่วยประชาชนได้เยอะค่ะ
คาดหวังให้ดีกว่านายกคนก่อน <laughs> ถ้า สานต่อก็จะดีมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าคาดหวังไว้ว่า จะได้เงินแต่แบบถ้าเกิด ไม่ได้หรือยังไงก็น่าจะแบบผิดหวังเพราะประชาชนเยอะส่วนเยอะส่วนมากเขาก็ลงไว้แบบคนเฒ่าคนแก่เขาก็อุตส่าห์ที่จะไปลงทะเบียนไว้ประมาณนี้ค่ะ ใช่
ก็เป็นเสียงจากพี่น้องประชาชนที่ผู้สื่อข่าวลงไปพูดคุยเมื่อวานนี้นะครับก่อนที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันนี้โดยประชาชนบางส่วนก็มีความกังวลว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะถูกนำไปใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์เนื่องจากว่าการสมัครแอปทางรัฐและลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตต้องสมัครด้วยบัตรประชาชนต้องถ่ายรูปหน้าบัตรและก็หลังบัตรที่มีรหัสลับส่วนบุคคลด้วยมีการสแกนใบหน้าอีกทั้งแอปทางรัฐเนี่ยยังเป็นระบบเปิดที่เชื่อมต่อไปถึงบัญชีธนาคารด้วยจึงฝากภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับขอให้ชี้แจงให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่า ท่านนายกคนใหม่รวมถึงคณะรัฐบาล
ครับ
ชุดใหม่เนี่ยจะเข้ามาสานต่อนโยบายนี้ไหมแต่ว่าให้ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่มีการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ